สวัสดีเพื่อนชาวอีฟาอยู่ผม ParujChannel อีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะเราไปทำการเปิดแพ็คราชาลูกหนังโลกเปเล่กันนะฮะ สนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อระดับเปเล่มาไม่เปิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับน้องๆแต่ที่เซอร์ไพรส์เลยคือปุสกัสโอ้โหคนนี้คือไม่มีข้อมูลหลุดมานะว่าจะมาด้วยนะครับแล้วก็โยฮันคลับนะครับก็เสียดายนะที่โมเดลการ์ดยังเป็นโมเดลแบบ epic นะน่าจะเป็นโมเดลแบบอีกสองคนนะถ้าโยฮันคลับมาทรงแบบอีกสองคนนะจริงๆโยฮันคลับก็มาแบบนั้นได้เหมือนกันนะแต่แพ็คเนี้ยเขาจะตั้งใจจะขายเปเล่นะเปเล่เนี่ยมีสอง skill ด้วยนะครับโอ้โหโคตรอยากได้ผมว่าทุกคนอยากได้หมดอะไม่เกี่ยวกับ overall เท่าไหร่ไม่เกี่ยวว่ามี skill อะไรนะแต่ระดับเปเล่มันต้องเปิดนะใครไม่เปิดก็บ้าแล้วแพ็คเนี้ยมีงบน้อยก็เปิดนะครับเพื่อนๆผมแนะนำนะหาร้านเติมทองนะเปิดเลยเจน้ำก็ได้ไปเติมเปิดมีโปรทองด้วยคุ้มนะฮะเปิดมายังไงก็ได้ใช้อะเปเล่มันได้ใช้อยู่แล้วอาจจะติด meta นะผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับรอรอคลิปนี้แหละหวังว่าถ้าถ้าเกิดเก้าร้อยทองออกเปเล่ผมว่าผมหยุดมาเปเล่คนเดียวของแพ็คกูต้องการคนเดียวโอ้โหคิดแล้วคิดแล้วแหละว่ามันต้องไม่ออกกะแล้วแหละว่ามึงต้องทำแบบนี้นะไปโอ้โหแล้วอย่างไก่อย่างเกลือนะครับโอเคทุกคนไปกันต่อมานะผมจัดมาอีก สี่พัน ทองนะอันนี้มาจากโปรทองทั้งหมดเลยนะก็เติมมาเกลี้ยงแล้วนะครับอยู่มันได้มา สี่พัน กว่าทองก็เปิดได้หลายที่อยู่นะเดี๋ยวลองสูตรสูตร reset เนี่ยผมว่ามาเชื่อไหมไอโคบริษัทดีๆอย่างนี้นะครับของดีๆหามาให้นะครับแม่งต้องเอามาไอโคใจดีหน่อยคลิปนี้ฉลองเปเล่ราชาลูกหนังโลกมามาดิดูโง่เฮงแล้วผมว่าลึกโอ้โหแล้วไฮไลท์ก็ยังดีนะยังดีที่ไฮไลท์นะผมว่าพิกเนี่ยดูกูดูวี่แววแล้วเห็นหลายคนคอมเมนต์นะผมดูในกลุ่มนะพวกในกลุ่มที่สร้างไว้นะฮะเห็นหลายคนบอกเลยโหแพ็คนี้ลึกลึกพี่บางคนเปิดเหลือห้าตัวในแพ็คโอ้โหเหมาตู้บางคนบอกเหลืออยู่สิบตัวบางคนบอกเออปาจัดไปนี่เหลือหนึ่งตัวในตู้โอ้โหกูท้อเลยได้ยินแต่ละคอมเมนต์มาขอเถอะอย่าลึกใครก็ได้เอ้ยไม่ใช่ใครก็ได้ขอเปเล่ไม่ใช่ใครก็ได้พูดผิดขอเปเล่นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดได้เปเล่ผมว่าผมอาจจะไม่เอาพุทกันแล้วเพราะว่าพุทกันอะเอาจริงๆแล้วผมว่ายังดูเท่าที่ดูนะน่าเก็บถามว่าน่าเก็บไหมน่าเก็บแต่คงไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักตัวจริงนะครับน่าจะแค่หน้าหน้าลองนะแต่คิดว่าคงจะเป็นตัวหลักตัวจริงไม่ได้ไอ้โคขอเถอะบริษัทดีๆอย่างนี้นะครับแจกหน่อยมึงให้ผู้เล่นเหมามาไม่รู้กี่แพ็คแล้วนะและทรงวันทรงช่วงนี้ผมว่าดูหิวตังค์ด้วยวันจันทร์นี้ก็โหมี epic แบบแบบนี้มาอีกนะพวกตำนานยุคแลมาทีที่สามจัดไปเหมาตู้เอ้ยไม่ใช่เหมาตู้โอ้โหเรียบร้อยนะครับวัวลึกโอเคทีต่อไปเดี๋ยวผมไอ้นี่ดีกว่าทีต่อไปเผลอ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 เก้าร้อยทองเฮ้ยเฮ้ยมือลั่นมาไหมมือลั่นเฮ้ยแล้วโอ้โห โอ้โห กูว่าแล้วเป็นไง มือลั่นมาเฉยครับใครเปเล่เสื้อแดงเสื้อดำหรืออะไรโอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ไม่น่าพูดเลยเสื้อแดงชิบหายแล้วปุดกัด จบโอ้โหดูทรงแม่ง ผมว่าแม่งเอาปุดกัดมาหลอกก่อนนะทำให้ทรงแบบเฮ้ยได้ปุดกัดโอ้โหพีคแล้ว เชื่อไหมแม่งลากเปเล่ไปเหลือสิบคนสุดท้ายในแพ็คอะกูว่ากูว่าแม่งลากเปเล่ไปลึกแล้วอะเตรียมผมเตรียมใจลึกแล้วนะถ้าถ้าคนแรกปุดกัดเนี่ยผมว่าคนคนสองอะคนสองเชื่อโอ้แล้วมีนูนเยสมาด้วยนะทุกคนเชื่อผมไหมผมว่าคนสองอะ เอ่อยูฮันครับ กูรู้สูตรเลยคนสองเดี๋ยวผมลบพวกนี้ทิ้งก่อนคนสองผมว่ายูฮันครับแน่ๆเปเล่นี่แม่งน่าจะต้องเก็บไว้แบบลึกๆอะลึกๆเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นเป้าหมายของทุกคนในแพ็ค โอ้ยโคเหลืออยู่แค่พันหกร้อยทองอะถ้าเกิดทีต่อไปไม่ออกเปเล่นะ ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้วนะคือตอนนี้สี่สิบตัวถ้าเกิดสี่สิบตัวเมื่อกี้ออกเป็นเปเล่นะคุ้มเลยอะนะผมขอลองสูตรประจำนะเดี๋ยวเมื่อกี้ได้สองตัวก็คือบุตกัสกับนูนเยสเดี๋ยวขอดูบุตกัสแล้วก็ดูนูนเยสนะครับดูสองตัวนะสูตรนี้ผมว่าแม่งออก ประจำเวลาได้พวกตัวดีๆมานะดูสามทีเงี้ยนะเดี๋ยวได้เลย ขอร้องละไอ้โคออกเถอะทีต่อไปนะคือกูขอร้องนะคลิปนี้คือต้องวิงวอลแล้วอยากจะได้จะจัดเลยเปเล่ดีไม่ดีไม่รู้แต่ขอร้องเถอะมึงให้กูหน่อย นะบริษัทดีๆอย่างนี้ผมว่าเขาแจกอยู่แล้วของดีๆนะครับบริษัทเขาแบบไม่เอาเปรียบผู้เล่นหรอกมีโปรทองให้ด้วยยังไงก็มามาเถอะโอ้โหไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยจริงๆนะเดี๋ยวขอขอเชิงนิดนึงนะผมขอจ้องนิดนึงมาลุยละได้ไม่ได้วะเฮ้ยแล้วโอ้โห พลิกโคตรพลิกไฟดำดิน้องๆโอ้โห ไอ้โคขอบคุณ หุยถ้าไฟดำแบบนี้แปลว่าเก็บเก็บคู่แบบนี้คือยกตี้อะครับโอ้โห เก็บยกตี้เรียบร้อยเปเล่โอ้โห แล้วเดี๋ยวรอดูคนที่สองนะก็คือโยฮันครับเป็นไงน้องๆไปจัดกันโปรทองเจน้ำโอ้โหผมว่าไปเติมเจน้ำไปเติมเจน้ำแล้วก็ไปเปิดแพ็คโอ้โหคุ้ม นี่คือผมผมมาจากโปรทองนะครับแล้วคุ้มไหมคุ้มไหมครับโอ้โหเปเล่นะและคนต่อไปคือโยฮันครับเฮ้ยแต่เปเล่ในในภาพในเมื่อกี้มันดูหน้าแปลกๆนิดนึงว่ะเออแต่ก็คงเหมือนแหละนะเพราะว่าอันนี้เป็นเปเล่ในวัยแบบสามสิบกว่านะเฮ้ยห้าสิบตัวเก็บยกตี้ครับน้องๆเดี๋ยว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 เสร็จตรงนี้เดี๋ยวไปดูท้ายแพ็คนะโอ้โหดูว่าจะมีไฮไลท์พ่วงมาไหม มีไหมเอ่ยไฮไลท์โอ้โหไม่มีครับแต่เก็บยกตี้ก็คุ้มแล้วแบบนี้คือเก็บยกตี้นะน้องๆอ่ะดูผลประกอบการในคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเปิดไปแค่ห้าสิบตัวเท่านั้นนะเป็นทองที่ได้มาจากโปรทองนะไม่ได้เติมมาปกตินะครับก็โอ้โหเก็บยกตี้ครับน้องๆโหดไหมล่ะนะเอ้ยไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะโอ้พอแล้วแหละชิบหายใครจะเปิดต่อสำหรับเพื่อนๆนะผมขอให้ดูที่ดูคลิปเนี่ยขอให้ออกง่ายๆกันทุกคนนะผมเชียร์ให้ทุกคนไม่เปิดนะไม่ได้ป้ายยาไม่ได้แบบอะไรนะต่อให้เหมาแพ็คผมว่าก็คุ้มนะเพราะว่าโหระดับเปเล่อะถ้าเองไม่เปิดแพ็คเนี้ยเองจะไปเปิดแพ็คไหนล่ะน้องๆ